หน่อยถามหน่อย เอ้ยสิไปไสบักละอีไปไส
ไปเอา
พ่อสิเอาปุ๋ยขี้งัวไปใส่บักพร้าวว่าซั่น อยากไปหลาย
ไปวะ ไปเลยโอ้โห ขอแม่ขอแม่
ตายตายอยากไปหลาย
ขอแม่ไปขอแม่ไปขอแม่ขอแม่ไป
ตายตายอยากไปหลายมานี่เฮ็ดจังไดเนาะแม่บ่ให้ไปดอก
ขอแม่ขอแม่ขอแม่
ไม่ให้ไปทำยังไงดี
ไปไป ไปไป เลี้ยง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 มาเลี้ยงเลี้ยง
ว่าแม่ไม่ให้ไปแลนหนีแล้ว
โอ้
ไปเหรอหนูจะไปเหรอ
ขอแม่เออขอแม่
หนูจะไปเหรอพ่อเหรอลูกเหรอโอ้ยไม่ต้องไปหรอกมั้ง
ขอแม่ดีๆ บ้านนะอ๋อ
ดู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 ฟังฟังฟัง แม่ไม่ต้องยุ่ง แกล้งหมาก่อนนะ อีแม่ไม่ต้องยุ่งเลย เนาะ สวบงับสวบงับสวบอีแม่ โอเลี้ยงโอเลี้ยงกัดน้องไว้ ลูกพี่อยู่กับอ้ายเดี๋ยวนี้บ่ต้องไป
ผมไม่สนหรอกผมจะไป
ต้องไปไม่ต้องไป ไม่ต้องไป
เลี้ยงห้าม
ไม่ต้องไป
แบะแบะอีพ่ออุ้มขึ้นรถคือเก่าแบะแบะ
ตีดักมันจะเข้ากันนะ มานี่ดูมานี่ดู พุ่นน่ะไปแล้วเลี้ยงบอกไปโลดไอ้สิอยู่เป็นหมู่แม่เองบักข้าวขี้ดื้อเด่นดาวดาวดาวอยู่เอ้ยเลยบักเตี้ยน้อยตุ๊ดตุ๊ดตุย
ไป